นี่เรากำลังจะไปที่ White Dome Loop มันเป็นเส้นทางเป็นวงกลมเนี่ย ระยะทาง หนึ่งจุดสอง ไมล์ ภูเขาเนี่ยจะสีแปลกกว่าอันอื่นที่ที่ park ที่ state park นี้ มันจะเป็นสีขาวๆ มันไม่ส้ม ส่งตัวแทนคือหมอเดินไป เดี๋ยวเราจะไปนอนรอในรถ โอเค
ขณะนี้ผมกำลังเดินตาม White Dome Loop นะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของ loop นะซึ่งมีลักษณะทรายสีขาวนะและบรรดาหินต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะของสีคล้ายๆสี rainbow นะ เป็นสีชมพู สีแดง สีขาวสลับกันไปทำให้เกิดภาพที่สวยงาม ทางเดินก็จะมีการต่างระดับนิดหนึ่งแต่เนื่องจากเป็นหินทรายนะครับ ก็ไม่ลื่นเท่าไหร่ เคยสร้างเป็นหนังเมื่อปี หนึ่งเก้าหกห้า นะครับ
Does that say?
Valley of Fire behind the camera.
What did you say?
Valley of Fire behind the camera.
What does the camera do?
I don't know.
นี่ก็เป็น track หรือเป็น trail นะสำหรับเดินของ White Dome Loop นะครับ ซึ่งหินค่อนข้างจะสวยงามกว่าที่อื่นๆในบริเวณวอลโล Valley of Fire จากการกัดกร่อนตามกาลเวลาทำให้เกิดเสาหินตามธรรมชาติที่งดงามนะครับลวดลายของหินทราย สวยงามเป็นลักษณะของโลกเมื่อ หกร้อยล้านปีก่อน นี่ก็เป็นหินรูปช้าง หินที่ White Dome Loop นะครับ ก็มีรูปร่างหลายๆ แต่แล้วแต่จินตนาการ อย่างนี้ก็เป็นคล้ายๆรูปหัวช้างนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะฮะ ตรงไกลๆนะฮะ ก็อาจจะบอกได้ว่ามันคล้ายๆหัวเด็ก ข้างๆก็เป็นรูปผู้หญิงนะครับ ซึ่ง งดงาม อันนี้ก็เป็นคล้ายๆช้างอีกตัวหนึ่ง นะฮะ อันนี้เป็นฝูงช้าง นะครับ แล้วแต่เราจะจินตนาการนะครับ ซึ่ง นักท่องเที่ยวที่มาเดินแถบนี้ ระยะ หนึ่งจุดสอง ไมล์เนี่ยครับ ต้องเตรียมน้ำให้เรียบร้อยนะฮะ ไม่งั้น เกิด heat stroke ได้ โดยเฉพาะ ถ้าหน้าร้อนเนี่ยห้ามมาเด็ดขาดนะครับ ที่นี่ร้อนระอุอย่างมากๆ ลักษณะหินสีขาว นะบริเวณนี้ นะแล้วก็มี tower นะ จึงได้รับชื่อว่า White Dome Loop นะครับ ซึ่งจะมีความสวยงาม นี่ก็ลักษณะเป็นคล้ายๆกับหินรูปช้างนะครับ แต่ดูไปดูมาก็เหมือนตัวชะมดเหมือนกันนะ สุดจะจินตนาการ พื้นที่แห่งนี้ เดิมชื่อว่าเมื่อ หกร้อย ปีก่อน หกร้อย ล้านปีก่อนนะครับ เป็นทะเล จากนั้นก็จะมีการยกตัวของเปลือกโลกนะครับ ทำให้ทะเลหายไป นะครับ จากนั้นก็มีการกัดกร่อน ตามกาลเวลาไม่ว่าจะเกิดจากแสงแดด ฝนทรายหิมะ จึงเกิด การกัดเซาะให้เกิดเป็นรูปร่างต่างๆ ซึ่งแล้วแต่เราจะจินตนาการ อย่างนี้ก็เป็นลักษณะของคล้ายๆลูกกิ้งก่าก็ว่าได้นะครับ มีลักษณะของเสาหิน นะฮะ รูปสัตว์ต่างๆ ตอนนี้เราก็เดินมาถึง ถนนใหญ่ตรงจุดจอดรถนะครับ ซึ่งก็ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณสัก หนึ่งชั่วโมง ขณะนี้สมาชิก กำลังซาบซึ้งนะครับ สลบไสล ด้วยความ ด้วยความซาบซึ้งจากการเดินทาง ขณะนี้เรากำลังได้เดินทางเข้าสู่ The Wave ซึ่งเป็น จุดไฮไลท์ของ Valley of Fire นะครับ ซึ่งมีความสวยงามปกติต้องใช้ ลอตเตอรี่ในการ จำกัดผู้คนให้เข้าสู่อุทยาน เพราะว่าเขากลัวว่าเนื่องจากผู้คนมากมาย จะทำลาย The Wave ให้เกิดความเสียหาย จึงจำกัดโดยการใช้ลอตเตอรี่นะครับ เลือกคนเข้ามาในแต่ละวัน เริ่มเห็นบรรยากาศ The Wave ซึ่งเป็นจุด ไฮไลท์จุดที่สวยสุดของอุทยานแห่งนี้ เป็นหินทราย ที่เกิดจากการกัดกร่อนจากธรรมชาติ เกิดลวดลายที่สวยงามเหมือนคลื่น เนื่องจากมีสีแดงจึงชื่อว่า Fire Wave Fire Wave ก็เป็นอุทยาน ซึ่งอยู่ในเขต ของรัฐเนวาดานะครับ มีระยะห่างจากตัวเมืองเนวาดาประมาณ แปดสิบ ไมล์ นะครับ สามารถที่จะ ไปเที่ยวเช้า เย็นกลับได้ ใกล้จะถึง The Wave แล้วนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศผู้คน กำลังดื่มด่ำกับความสวยงามของ The Wave เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์อันงดงาม เนื่องจากเป็นลานหินนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะทำ เสาเป็นเป็นทางเทรลให้เราเดิน นะครับ โดยที่ไม่หลงนะครับ แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เมื่อออกนอกเทรลนะครับ ก็เป็น Historic Cabin นะครับ ซึ่งสร้างจากหินทรายหรือ sandstone ก็เป็นที่สร้างขึ้นสำหรับคนงานสมัยก่อนนะครับ จึงได้ชื่อว่าเป็น Historic Cabin นี่ก็เป็นบรรยากาศภายใน Historic Cabin มีเตาผิงนะฮะ เป็นที่อยู่อาศัย นี่ก็วิวรอบๆ Historic Cabin อันนี้ก็เป็นแพะภูเขานะครับ เขาโค้งสวยงามกำลังและเล็มหญ้า ซึ่งเป็นหญ้าที่ตายยากมากในทะเลทราย โอ้โหกินอย่างอร่อยนะนับว่าเป็นบุญของเราที่ได้เจอแพะภูเขา ซึ่งเป็นสัตว์สงวนนะฮะหายากแล้วก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วขณะนี้กำลังเดินทางไปชมหินรูปช้าง หรือ Elephant Rock นะครับ ซึ่งจะอยู่ห่างจากทางใหญ่ประมาณ ศูนย์จุดสอง ไมล์ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ถึงจุดทางแยกนะครับ ถ้าไปทางขวาก็จะเป็น Arrowhead นะฮะ ซึ่งเป็นรูปหัวลูกศร ถ้าไปทางซ้ายก็จะเป็น Elephant Rock ซึ่งเป็นหินรูปช้างนะครับ Elephant Rock นี่ก็เป็นหินรูปช้างนะ Elephant Rock ซึ่งเป็นหินที่รูปร่างแปลกคล้ายๆช้างกำลังกินน้ำนะฮะ
สรุปว่าไหนคือช้าง
อันนี้ก็เป็นช้างกำลังดื่มน้ำ
ยาวใช่ไหม
กำลังกินหญ้าเงียบๆเห็นไหม นี่ก็เป็น
ที่ซูมได้ไหม
นี่ก็เป็นแพะภูเขา นะกำลังและเล็มหญ้า
นู่นก็
ตอนนี้กำลังเดินเยื้องย่างนะ โชว์ร่างกายอันกำยำร่ำสัน
หอมอ่ะ คนมันเหมือนกำยำ
เออโอ้ยเนี่ยท่านี้สวยมาก
ไป ไม่ได้ข้ามตรงนี้ระวังนะรถ
ระวังรถนะจ๊ะที่รัก
สี่ตัวนะ อ๋อหมาเห็นป่ะ เห็นเห็น ตามไปตัวนี้มาตัวนี้บอกไปทางนี้ก่อน
โอ้สี่ตัวเลย กำลังมาหากัน เจอกันที่กลางถนนนะลูก ก็เป็นห้าตัวแล้วนี่วะ
อันไหน
นู่นนี่นี่ข้างนี้ข้างหนึ่งตัว ด้านนู้นสี่ เป็นห้าตัวแล้ว น่ารัก